ราศีพฤษภ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะกำลังโคจรถอยหลังนะคะ อยู่ในภพการงานของคุณ ก็เลยอาจจะส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีพฤษภจะมีความวิตกกังวลใจ จะมีความวุ่นวายใจ คุณจะมีความไม่มั่นใจในเรื่องของงานและก็การทำธุรกิจ หรือบางทีก็เป็นไปได้ว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ในตอนนี้ มันอาจจะมีความล่าช้า คุณจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเข้ามาอยู่บ้าง ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้าย และส่งผลต่อชะตาชีวิตนะคะ ของชาวราศีสิงห์ก็คือ ในวันที่ สอง สิงหาคม ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ในภพพันธุ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ก็แปลว่าเกือบตลอดทั้งเดือนนี้ เจ้าชะตานะคะ คุณก็จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้าน ครอบครัวเป็นหลัก บางคนนะคะก็มีอารมณ์อยากจะอยู่บ้านมากขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้รีโนเวทบ้านใหม่ก็ได้ หรือใครนะคะที่คุณอาจจะห่างจากบ้านมานานก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางกลับบ้าน จะได้กลับไปเยี่ยมครอบครัว และช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก สิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุก็ยังโคจรนะคะ อยู่ในราศีกรกฎภายใต้ภพพันธุ ก็จะส่งผลนะคะ ให้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปไหนมาไหนกับครอบครัวบ่อยมากขึ้น และพอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ และเมื่อดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ ย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดี ก็ย่อมจะส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีพฤษภ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของสินทรัพย์ หลักทรัพย์ เจ้าชะตาจะมีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้าน รถที่ดินทรัพย์สิน ช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากจะซื้ออยากจะขายบ้านรถ ก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้ตามที่ตั้งใจไว้ และในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพการเงิน ช่วงปลายเดือนนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความขยัน คุณจะมีความมุ่งมั่นในการหาเงินมากขึ้น คนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่แฟนจะให้เงินให้ทอง ให้ของมีค่ากับคุณก็ได้ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ในภพปุตตะ ปุตตะก็หมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็แปลว่าช่วงสิ้นเดือนเป็นต้นไป ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายน คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าอาจจะได้ไปลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็ได้ มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะคะ อยู่ในภพการงานของคุณ ก็ย่อมส่งผลในเรื่องของความล่าช้าความติดขัด หลายคนจะมีความอึดอัดใจในงานที่ทำ หรือบางคนคุณก็จะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในชีวิต แต่มันก็จะเป็นแค่ระยะเวลา สองถึงสาม เดือนนี้เท่านั้นนะคะ พอเดือนพฤศจิกายน พอดาวเสาร์กลับมาเดินหน้าเป็นปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ช่วงที่ดาวเสาร์นะคะ โคจรถอยหลังนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ และก็อย่านะคะ ไปกดดันตัวเองมากจนเกินไป การงานของคุณนะคะ ช่วงนี้มันจะมีความล่าช้า แต่มันก็จะมีความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคุณยังมีดาวพระราหู โคจรอยู่ในภพราภะ แปลว่าต่อให้ต้องเจอกับเรื่องยากแค่ไหนนะคะ คุณก็จะผ่านมันไปได้ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้ปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆ จะกลับมาให้คุณแก้ไข แต่สำหรับคนที่ค้าขายนะคะ ลูกค้าเก่าก็จะเริ่มกลับมา ส่วนคนทำธุรกิจนะคะ ก็อาจจะเป็นจังหวะนะคะ ที่คุณจะต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ ความสำเร็จที่รอนะคะ อาจจะมาช้านะคะ แต่สุดท้ายมันก็มาถึงคุณอย่างแน่นอน มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะยังโคจรอยู่ในราศีกรกฎนะคะ เมื่อดาวการเงินโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำก็แปลว่า คุณจะมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดมือ หรือบางคนนะคะ คุณก็จะได้เงินเก่าๆ หรือจะเป็นเงินที่คุณรออยู่แล้วเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็ได้ พอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์นะคะ ได้ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ย้ายเข้าไปเป็นเกษตราธิบดี ก็ยิ่งจะช่วยให้ทำให้เจ้าชะตาคุณจะมีความมั่นคง มีความมั่งคั่งมากขึ้น เรียกได้ว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของสินทรัพย์ หลักทรัพย์ หรือกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ จากการขายทรัพย์สินก็ได้ หรือใครนะคะที่คุณอยากจะซื้อขายบ้านรถที่ดินในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์นะคะเกี่ยวกับความสำเร็จเข้ามา โดยภาพรวมแล้วนะคะ ดวงการเงินของคุณนะคะยังอยู่ในจุดที่ดี เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ก็ยังหนุนส่งนะคะเจ้าชะตา หลายคนนะคะอาจจะมีคนในครอบครัวมีพี่มีน้อง เข้ามาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายให้กับคุณก็ได้ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ ยังโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ คนที่ยังโสดนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาคุย แต่สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ คุณอาจจะต้องตกอยู่ในสายตาของกันและกันตลอดเวลา ก็อาจจะส่งผลให้ในหลายๆคู่จะมีความอึดอัดใจเข้ามาอยู่บ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วความรักของคุณก็ยังอยู่ในจุดที่ดีนะคะ แค่เพียงว่าอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างก็เท่านั้นเอง จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks นะคะ สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง